ไอ้ห่าไอ้เหี้ยกูเลยหมดไฟควยห้อยไอ้เหี้ยพอมันพูดแบบนี้ควยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์ คุณอย่าไปสนใจเรื่องอะไรที่คุณเคยฟังมาทั้งชีวิตเลยแม้กระทั่งที่ผมพูดเนี่ย คุณก็ฟังแม่งหีหีควยควยผ่านๆไปอย่างนั้นเนี่ยผมบอกอย่าเชื่อเหี้ยอะไรกูไอ้สัตว์อีดอกทองช้างเย็ด สัตว์ที่หายตายหัวชาติหมา จะไปพิมพ์ไปเขียนมาทำพ่องทำหีทำคู่อะไรเหี้ย
เว้ยยัดแม่งเอ้ย
พ่อมึงเนี่ยไอ้ควย
โง่เขาบอกโง่อย่างนี้ไง